คือคำขวัญของอำเภอปากพนังนะคะ รังนกเรื่องลือ ล่ำลือขนมลา โอชาไข่ปลากระบอก ส่งออกกุ้งกุลาดำ ออกพรรษาไหว้พระลาก นิยมมากแข่งเรือเพรียว อันนี้เป็นคำขวัญของอำเภอปากพนังนะคะ กิจกรรมของอำเภอปากพนังตรงนี้นะคะ ก็มีล่องแพ แล้วก็ขับเรือชมแม่น้ำค่ะ
ก็มีอ่าอ่านั่งเรือข้ามฟาก
ค่ะ มีน้ำเรือข้างฟากด้วยนะคะ วันนี้เราก็พามาชมวิวสวยๆตอนเย็นๆนะคะ ดูกัน มีพระอาทิตย์แล้วก็มีเรือเต็มเลยฝั่งนู้นนะคะ เป็นเรือประมงนะคะ แล้วก็มีอวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกอวนพวกยกยออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเรือใหญ่ ๆ นะคะ ของเปิงเจ้า วิวสวยๆนะคะ